ใช้รถแมคโครขุดเลย
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะพี่โฟล์คเดี๋ยว
บอกว่ามันจะต้องเป็นไข่งูแน่ๆเลย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวเอาวางไว้ตรงนี้วางไว้ตรงนี้ เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยพี่โฟล์คมันดิ้นไปอีกแล้วเฮ้ยพี่โฟล์คมันหนีไปแล้วเรารีบจับเร็ว
ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
โอ้โหพี่โฟล์คกำลังสร้างอะไรอยู่ครับ
สร้างภูเขาไฟครับ
อุ้ยภูเขาไฟอะครับ ไหนนะครับปล่องไฟมันอยู่ตรงไหนอะพี่โฟล์ค
ตรงนี้ครับ
ตรงนี้นะ
ใช่
เอาแล้วมันจะระเบิดยังไงครับเนี่ย
เดี๋ยวพี่โฟล์คจะทำให้ดูครับทำอย่างนี้ครับแล้วก็ทุบลงไปเลย แล้วก็ใช้ช้อนตักครับ จะต้องขุดให้มันลึกๆตรงนี้ก่อน ตรงนี้
โอ้ปล่องไฟพี่โฟล์คเริ่มลึกแล้วใช่เปล่า
ใช่
แล้วพี่โฟล์คจะใส่อะไรลงไปในปล่องไฟอะครับ
ใส่ลาวาครับ
ระวังนะขุดไปเรื่อยๆระวังเจองูนะพี่โฟล์ค
โอเค คราวนี้ไม่เจองูหรอกพี่โฟล์คเก็บออกไปหมดแล้ว โอ้ยรถดำมีน้ำพร้อมเลย เอาไปใส่ในภูเขาไฟดีกว่า
รถดำขึ้นมาเลยนะครับ โอ้ ลาวา น้ำมันซึมไปหมดเลยทรายมันดูดเข้าไปหมดเลยพี่โฟล์คดูสิครับ พี่โฟล์คครับพี่โฟล์คว่าข้างในภูเขาไฟอ่ะมันมีอะไรหรือเปล่าทำไมมันดูดน้ำไปเร็วจังเลย
มันอาจจะมีอะไรก็ได้นะครับหมาม่าลองขุดดูไหมครับ
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวเราลองขุดรูตรงนี้ให้มันลึกเข้าไปอีกดีกว่าไหมครับพี่โฟล์ค
โอเคครับ
เรามาพิสูจน์กันว่าข้างในมันมีอะไร
ใช้รถแมคโครขุดเลย ยังไม่มีอะไรครับ กดลงไปลึกๆอีก
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะพี่โฟล์คเดี๋ยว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  อย่าบอกนะว่าเป็นไข่ไดโนเสาร์อีกอ่ะ
ไม่น่าจะใช่นะพี่โฟเก็บไปหมดแล้ว
เฮ้ยแล้วอันนี้มันจะเป็นไข่อะไรเหรอพี่โฟล์ค
ดีคนอีก เฮ้ยมันเปื้อน
ออกมาได้ปะ
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ไข่สีชมพูซะด้วยพี่โฟล์คระวังเหยียบไข่เขานะเดี๋ยวมาลองเขี่ยมันก่อนนะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
บอกว่ามันจะต้องเป็นไข่งูแน่ๆเลยมาลงไปก่อนนะเดี๋ยวงูมันฟักไข่ออกมา
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยพี่โฟล์คมันฟักไข่ออกมาแล้ว
นี่มันงูเขียวหางกระดิ่งนี่นะมีพิษด้วยนะเอามาหนีแล้วอ้า อ้า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่โฟล์คอย่าไปใกล้มันนะระวังอย่าไปจับมันนะ พี่โฟล์คพี่โฟล์คเดี๋ยวม้าจะจับงูนะพี่โฟล์คถอยออกไปนะ
พี่โฟกัส
ระวังมันจะฉกนะ เอารอบนี้พี่โฟล์คอยากจับเพราะมันเป็นงูตัวเล็กใช่ปะ
ใช่
นะลองดูแล้วกัน อุ้ยอุ้ยระวัง นี่มานี่มานี่เลยมานี่เลยมานี่เลยเดี๋ยวเอาวางไว้ตรงนี้วางไว้ตรงนี้ เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยพี่โฟล์คมันดิ้นไปอีกแล้วเฮ้ยพี่โฟล์คมันหนีไปแล้วเรารีบจับแล้วเฮ้ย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  เฮ้ยดิ้นใหญ่เลยพี่โฟล์คเอาเขาเก็บไว้ใน กรงอย่างนี้เลยนะ อุ้ยโอ้แล้วทำไมพี่โฟล์คไม่เอาหัวมันลงไปล่ะครับ นี่เดี๋ยวเปิดกรงก่อนอึ๊บอึ๊บ เปิดกรงอะ เอาเข้าไป โอเคอยู่ในกรงแล้ว พี่โฟล์คครับเราจะทำยังไงกับน้องงูดีครับพี่โฟล์ค
เอามันไปปล่อยสิครับ
เอาไปปล่อยอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย
เอาไปปล่อยตรงนู้นในป่านู่น อุปกรณ์พร้อม
พี่โฟล์คเปิดฝาเลยเปิดฝา พี่โฟล์คจับเลย เฮ้ยดิ้นอีกแล้วดิ้นอีกแล้วดิ้นอีกแล้วอุ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งมาใกล้นะเฮ้ย ไป ว้ายเฮ้ยเฮ้ย ไปอีกแล้วไปอีกแล้วมันหนีไปแล้วพี่โฟล์ค
บายบายพี่งูวันหลังห้ามมาเล่นในบ่อทรายพี่โฟล์คอีกนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย